ก็สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะมาสอนแก้ puzzle วิมสตาร์นะครับ ในตรง ตรงนี้ ใน map ก็คือ มันอยู่ในส่วนของเขตร้างด้านบน คือผมหาทางแก้หลายรอบแล้ว เออ แล้วนี่ก็ได้วิธีมาแหละ เดี๋ยวไปลองดูกันนะครับ ก็มันก็จะอยู่อ๋อข้างล่างๆหน่อย ก่อน ก่อนที่จะลงไปไออธิบายยังไงดี อยู่ข้างล่างโขดหิน อืม ก็ลอง ถ้าใครหาไม่เจอลองมาแถวๆนี้แล้วกด V ดูนะครับ อ่ะ เข้าไปกัน ข้อขั้นแรก เนี่ยจุดที่ผมงงอยู่นั้นก็คือ รู้แหละว่ามันต้องลากกล่องไปที่เลเซอร์เพื่อที่จะให้ ให้อันนี้มัน มันเลื่อน เลื่อนไปเลื่อนมาใช่ป่ะ แล้วก็ต้องกระโดดขึ้นมาตรงนู้น เพราะอันเนี้ยมันต้องใช้สองเลเซอร์ ผมก็งงอยู่นะ ก็เลื่อน เลื่อน อันเนี้ย ก็เอ๊ะ ทำไมมันไม่ได้สักที เพิ่งมาสังเกตว่า อ๋อ กล่องมัน กล่องมันคนละไซส์ เนี่ยกล่องนี้มันเล็ก ก็เลย ก็วิธีก็คือเอากล่องเล็กลากมา ลากมาเลเซอร์ฝั่งนี้ เห็นไหม ที่แรกก็มองไม่ออก เออ นึกว่ากล่องมันไซส์เดียวกัน ทีนี้เราก็เลื่อนกล่องใหญ่ไปตรงนู้น ไป มันก็จะปิดสองเลเซอร์ได้พอดี เห็นไหม โอเค ทีนี้เราก็ขึ้นไปได้ เก็บไปได้อย่างสบาย เอ๊ะ อ๋อ เนี่ย มันต้องให้ปิดเลเซอร์ทั้งสองอัน นี่ เห็นไหม มันก็จะกระโดดขึ้นไปได้ครับ นี่ งมอยู่นานมาก นี่แหละวิธีก็ประมาณนี้สั้นๆ ก็ถ้าใครมีเทคนิคที่ตรงอื่นยังไงก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย